รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เทือกเขาสันกาลาคีรีคือแหล่งต้นกำเนิดของแม่น้ำห้าสายที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตในดินแดนมาลายูทางใต้สุดของประเทศไทย จากหุบเขา สู่ทะเล จากป่า สู่เมือง จากไร้ศาสนา สู่โลกอารยะ มิใช่เพียงให้กำเนิดชีวิต มอบความชุ่มชื้นและพืชพันธุ์ธัญญาหาร แต่แม่น้ำได้เชื่อมร้อยผู้คนเข้าด้วยกัน เกิดเป็นต้นทานแห่งวัฒนธรรม แม่น้ำอีกสายหนึ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตผู้คนในสามจังหวัดใต้สุดของประเทศไทย คือแม่น้ำบางนารา บางนาราเป็นแม่น้ำที่แยกจากแม่น้ำโกลกที่อำเภอตากใบ แล้วไหลขึ้นเหนือผ่านตัวเมืองนราธิวาส ทำให้เกิดพื้นที่ลุ่มน้ำทอดตัวขนานไปตามชายฝั่งทะเลตะวันออก ยาว หกสิบ กิโลเมตร มีทางออกไหลลงสู่ทะเลสองทาง คืออ่าวไทย ตรงปากแม่น้ำที่อำเภอเมืองนราธิวาส และไหลลงสู่แม่น้ำโกลก บริเวณอำเภอตากใบ เป็นเขตแดนระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย
พื้นที่โซนนั้นนะครับมีแม่น้ำสามสายครับ หนึ่งแม่น้ำบางนาราสองแม่น้ำโกลกสามแม่น้ำตากใบ สิ่งที่น่าสนใจคือสามแม่น้ำเนี่ยมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน แม่น้ำบางนาราเนี่ยเกิดจากการระบายน้ำของพรุ ที่ไปเชื่อมกับแม่น้ำโกลก เพราะถ้าพรุน้ำท่วมปั๊บบางนาราเป็นตัวขับออกสู่ทะเล เพราะเมื่อก่อนก็จะไม่ไม่ได้ท่วมมากน้ำขึ้นลงก็ก็เม็ดเม็ดกว่าๆนะนี่คือเอกลักษณ์ของแม่น้ำบางนาราซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีหน้าที่หลักคือการถ่ายเทน้ำระบายน้ำในช่วงน้ำหลาก นะของพรุตัวแดง ออกสู่ทะเลนะเพราะแม่น้ำบางนาราจึงจึงกว้างใหญ่เพราะต้องทำเผื่อไว้น้ำหลากมาก แม่น้ำบางนารานั้นเป็นนิเวศป่าพรุครับเพราะสองข้างทางจะเป็นป่าพรุนะพรุตั้งแต่โต๊ะแดงมาเลยนะ แล้วก็จบด้วยโซนที่เป็นป่าเสม็ดที่เราผ่านถนน ไปตากใบจะเห็นเสม็ดต้นเสม็ดที่เขาเปลือกมาทำขี้ใต้สมัยก่อนชุบน้ำมันยางยางนานะก็ได้ประโยชน์นะแล้วก็จะมีพวกพืชพันธุ์เอกลักษณ์ของพรุนะเป็นหลัก แม่น้ำบางนาราที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อก่อนการเดินทาง ไปมักกะ ต้องต้องนัดหมายกันและต้องมีเรือ ลำใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆห้าคนเจ็ดคนไปต้องเป็นร้อยๆคนเพื่อเดินทางไปสู่มักกะเพราะลำน้ำบางนาราคือจุดนัดพบ ของคนที่จะไปมักกะ เพราะแม่น้ำบางนาราก็ทำหน้าที่ หลายอย่าง <laughs> ทำหน้าที่ทางนิเวศทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับผู้คนที่อยู่สองริมแม่น้ำแล้วก็ทำหน้าที่เป็นจุดที่พักเรือรอพักเพื่อเตรียมการเดินทางไปมักกะใช้ที่ตรงแถวๆประมาณท่าพระยาสายตอนนั้นครับตรงใกล้ๆที่กลางของจังหวัดนราธิวาสก็มีความสำคัญทั้งทางนิเวศทางสังคมและทางประวัติศาสตร์ครับ
จุดที่แม่น้ำบางนาราไหลออกสู่ทะเลที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเป็นหาดทรายขาวสะอาดยาวประมาณห้ากิโลเมตร ไปสิ้นสุดที่ปลายแหลมด้านปากแม่น้ำบางนารา ที่นี่เรือประมงจอดเรียงรายอยู่ในเวิ้งอ่าว บ้านเรือนที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายจากทะเล รูปทรงเรือที่แปลกตา สีสันฉูดฉาด สอดประสานกับลวดลายพริ้วไหว เป็นเอกลักษณ์ของชาวเลมาลายู
เรือประมงพื้นบ้านแบบนี้แหละเป็นเรือไม้กอและมั่งเป็นพวก หางนี่ไอ้ตัดนี่ ผมก็ประมาณแต่อายุเจ็ดปีเริ่มออกเรือแล้วเริ่มทำงานแล้วก็ออกมาได้จนจนมาถึงอายุตอนนี้แหละทั่วทั่วลูกทั่วหลานเลยผมเป็นสืบทอดกันมาแบบนั้นแหละหมดละ มันแล้วแต่อาชีพไปตาวนปลาทูก็ตีสองตีสองตีสามก็ออกกันแล้วเริ่ม ก็พวกไดหมึกพวกนี้พวกก็ตอนตีหก ช่วงนี้ปลาก็แล้วแต่เป็นฤดูอ่ะเป็นฤดูมันจะมีมั่งไม่มีมั่งนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรือมันเกิดมาเยอะ ของก็หายาก เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนปลาหาง่ายออกไปประมาณ สี่ห้าไมล์ก็เจอปลาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องยี่สิบกว่าไมล์สามสิบไมล์แบบนั้นเจอปลาไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้เครื่องมือเครื่องไม้มันพัฒนาขึ้น ปลามันเลยหาหายาก
ชาวประมงที่มีชีวิตอยู่กับสายน้ำบางนารา เรือก่อและ และท้องทะเล คือเจ้าของแผ่นดินนี้มาตั้งแต่แรกเริ่ม
แม่น้ำบางนาราก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมของการอยู่ริมน้ำเพราะอาชีพที่ทำได้ทันทีคือการประมง นะการประมงหนึ่งในตัวแม่น้ำสองออกไปปากอ่าว เพราะตรงบางนาราก็มีหลายกลุ่มที่อยู่ในแม่น้ำแต่ว่าออกเรือไปหาไปหาปลาข้างนอกหาสัตว์ทะเลข้างนอกก็กลายเป็นที่มาของการใช้เรือ และผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นชาวมลายูดั้งเดิมหรือชาวชาวาดั้งเดิมที่มีความชำนาญในการเดินเรือมาก่อน จึงได้ดัดแปลงเรือที่เขาใช้เดินทางจากชวาจากมาลายูข้างล่างเนี่ย เพื่อมาเป็นเป็นเรือประมงเพราะฉะนั้นจึงเกิดเรือที่ชื่อว่าเรือกอและ
เมืองนราธิวาสในอดีตเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่ไม่มีชื่อ ผู้คนเรียกบริเวณปากน้ำของแม่น้ำบางนาราว่ากอลอหรือกัวลอซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่ากัวลาที่แปลว่าปากน้ำ
Yo orang tua dulu, deh. Yo pergi ke laut, Kuala. Yo mari di Kuala lah deh. Di Kuala tu kalau kita orang tua tak cara di atas seri pini ke dia, kelik ke laut tu jadi nak bayar Kuala. Nak terbalik perahu, deh. Orang balik mati tak naik. Lalu tu dia setahun sekali tu dia lepas gapo? Sirih pini. Pini, sirih, gambar, asal lima, telur. Tok alih sakok, tok situ. Setahun sekali.
ชาวประมงในอดีตที่อยู่ตามชายหาดฝั่งอ่าวไทยเลยไปถึงกาลันตัน ตรังกานู ปาหัง จะมีประเพณีที่เรียกว่าปูยอปาตา แปลว่าบูชาชายหาด เพราะเชื่อว่าถ้าไม่ทำจะมีภัยต่างๆเกิดขึ้น ในสมัยโบราณ งานประเพณีปูยอปาตา มักจะมีงานมหรสพที่ขาดไม่ได้ ก็คือ มโนรา เรียกเพียงสั้นๆว่านอรอ ดังนั้นแต่เดิมที่นี่จึงมีชื่อว่ากัวลอนารอ ที่แปลว่าปากน้ำมโนรา และเป็นชื่อของตำบลบางนารา ซึ่งกลายมาเป็นนราธิวาส และเป็นตำบลบางนาคมาถึงทุกวันนี้
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งลงมาเนี่ยจนถึงรัชกาลที่สองพอแบ่งแยกออกมาเป็นเจ็ดหัวเมืองปุ๊บนะคะ ตัวเมืองใหญ่เมืองเดียวจากปัตตานีเนี่ยมันก็จะมีอีกเจ็ดหัวเมือง เมืองแถบนี้จะเรียกว่าเมืองระแงะนะคะ เจ้าเมืองระแงะเนี่ยก็มีบทบาทในการที่จะเป็นผู้ที่ได้ควบคุม กัวลาก็คือปากน้ำปากน้ำที่จะออกทะเลนะคะก็คือควบคุมอะไรควบคุมทรัพยากรที่สำคัญมากก็คือ การทำเหมืองทอง ที่แถวตอนนี้ก็คือที่แว้งสุขิรินนะทางแถบสุขิรินหรือแว้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นเขตซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขาแล้วก็มีการทำเหมืองทองที่โต๊ะโมะ ตอนแรกก็อยู่ที่ที่ปากน้ำเนี่ยแต่ว่ามีปัญหาทางเรื่องของการเมือง ในยุคในยุคสมัยรัชกาลที่สามซึ่งเป็นสงครามใหญ่มากนะคะซึ่งซึ่งจะเกิดการที่แบบว่าต่อต้านการปกครองจากรัฐสยามเนี่ยนะคะ ทางเจ้าเมืองระแงะท่านหนึ่งท่านก็ไปเข้าร่วมด้วยในตรงนั้นก็มีการเคลียร์นะก็โดยการที่แบบก็ย้ายจากเมืองระแงะที่อยู่แถบ บางนาราเนี่ยก็ก็เข้าไปอยู่ที่ระแงะที่ตันหยงมัดนะคะซึ่งปัจจุบันก็เป็นตัวอำเภอระแงะในปัจจุบันเนี่ยนะคะแล้วก็ พอพอมาภายหลังเนี่ยเจ้าเมืองระแงะก็ยังควบคุมในสิ่งเหล่านี้อยู่ก็คือควบคุมในเส้นทางของ ของค่าภาคหลวงในการที่แบบจะเก็บ เรื่องของทองที่จะต้องส่งออกไปเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านี้คือเราให้เขาปกครองตัวเอง แต่พอมันมันเปลี่ยน โลกเปลี่ยนไป นะรูปแบบของการที่การดึงอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางเป็น centralized state เนี่ย มันทำให้ เราต้องดูแลหัวเมืองเหล่านี้โดยการตัดเอาเรื่องของเจ้าเมืองท้องถิ่นอะไรต่ออะไรออกไปการดึงเข้าสู่ส่วนกลางเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบมณฑลเทศาภิบาลซึ่งมีความเข้มงวดจากเรื่องของการที่มีเรื่องอาณานิคมเข้ามาประเทศอาณานิคมเข้ามาบีบรัดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าระบบการปกครองเนี่ยมันดึงทุกอย่างเข้าสู่ส่วนกลางหมดเห็นไหมคะตัดอำนาจเจ้าเมืองจากที่เราบอกว่าอ้าวรัชกาลที่สองให้เขาเปลี่ยนให้เขาดูแลตัวเองกลายเป็นเราไปดูแลเขาแล้วดึงอำนาจทุกอย่างเนี่ยให้มาอยู่กับกระทรวงซึ่งหนึ่งกระทรวงคือมหาดไทย
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลปักใต้ และได้เสด็จพระราชดำเนินมาถึงบางนารา ทรงพระราชทานพระแสงราชสัตราแก่เมืองบางนารา และเห็นว่าบางนารานั้นเป็นชื่อตำบลบ้านควรมีชื่อเมืองไว้เป็นหลักฐานสืบไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อเมืองบางนาราเป็นเมืองนราธิวาส ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด
พอมันเปลี่ยนระบบเรื่องของมณฑลเทศาภิบาลปุ๊บกลายเป็นเรื่องระบบการ การปกครองแบบมณฑลในยุครัชกาลที่ห้าถูกไหมคะแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่หกเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดจังหวัดเปลี่ยนจากมณฑลจากมณฑลเป็นจังหวัดนะจังหวัดก็ทางบางนาราเนี่ยนะบางนารอบางนาราเนี่ยนะคะก็เปลี่ยน เป็นว่านาราก็คือดึงเข้าสู่ส่วนกลางนะก็ก็เป็นการตั้งชื่อเป็นนารานะคะก็คือเป็นจังหวัดนราธิวาสแล้วก็มีระบบการปกครองแบบ เปลี่ยนเป็นเรื่องของจากเจ้าเมืองเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
เมืองนราธิวาสเปลี่ยนเป็นจังหวัดนราธิวาสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยคำว่านราธิวาสนั้นมีความหมายว่าที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของประชาชน นราธิวาสโดยแท้จริงแล้วมีรากที่เติบโตขึ้นมาจากสายน้ำ ชีวิตและหยาดเหงื่อของชาวประมงผู้มีเรือก่อและเป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากของพวกเขา เรือก่อและผสมผสานทั้งงานช่าง งานศิลป์และรูปแบบที่ลงตัวต่อการใช้งานที่เหมาะกับสภาพของท้องถิ่น สะท้อนการตกผลึกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ
ผมเชื่อว่าเรือกอและคือภูมิปัญญาที่เกิดจากการเดินทางของชาวมาลายูและชาวชวา เพราะว่าผมคิดว่าคนภาคใต้เราเนี่ยหลายตระกูลที่ก็เป็นชาวชวามาลายู นั่นแสดงเมื่อก่อนถ้าเป็นชาวชวาต้องเดินทางข้ามทะเลมาแน่นอนกว่าจะถึงภาคใต้ของประเทศไทยหรือคาบสมุทรมาลายูเนี่ยคำถามคือว่าเขามาด้วยเรืออะไร ผมก็ตามไปที่เกาะชวาเลยโดยเฉพาะที่บุรพุทโธ ก็ไปเห็นใน ที่บุรพุทโธก็จะมี ประติมากรรมเรืออยู่ที่ผนังผนังบุรพุทโธอยู่สู่สามลำ แล้วก็ลำหนึ่งมันชัดเลยว่าโครงสร้างแบบเดียวกับเรือกอและเลยนะหัวสูงท้ายสูง ผมผมเชื่อว่าเรือกอและเนี่ยเป็นเรือสายพันธุ์ที่เกิดจากประสบการณ์ของชาวชวามาลายูในการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาและไม่จม เพราะเขาออกแบบให้หัวสูงท้ายสูง นะเพราะถ้ามีภาพเรือกอและเนี่ยเราจะเห็นว่าเรือกอและดั้งเดิมหัวสูงท้ายสูงเพื่ออะไรเพื่อเตรียมรับคลื่นที่สูง แต่เรือกอและต้องต้องต้องอยู่กับคนที่กำกับเรือได้ดีเพราะกอและแล้วโคลงเคลงเรือพลิกจม อ่าเพราะมันผิดมุมนิดเดียวฮะ เรือก็จมง่ายๆเลยเพราะเพราะเรือกอและต้องต้องอยู่กับคนที่เก่งเรื่องการควบคุมเรือ สังเกตว่ากราบเรือกอและที่อยู่ตรงกลางครับมันจะสูงจากน้ำประมาณหนึ่งเมตร แต่เขาบอกว่าเรือสูงหนึ่งเมตรเนี่ยน้ำคลื่นมาสองเมตรเรือไม่จม อ่าอันนี้ก็ ก็น่าสนใจทางเขาเรียกทางฟิสิกส์การออกแบบของเรือเพราะอะไรครับเขาออกหัวเรือให้เชิดเหมือนกับลูกเป็ดลอยน้ำครับ เพราะนั่นคือนี่คือการออกแบบเรือที่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะมาก่อน แล้วต้องไปกับคลื่นแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับคลื่นได้นะก็โต้คลื่นนะเพราะฉะนั้นกอและจึงมีหัวแหลมหน้าอกแหลมท้ายแหลมเรือกอและจะไม่ใช่อกแบบกะละมัง เพราะว่าเรือเรือจะต้องแหลมเพื่ออะไรเพื่อผ่าน้ำ ผ่าน้ำแล้วมีตัวเรือก็ค่อยยกขึ้นเพราะคลื่นมาสองเมตรมันก็ยกทีละทีละสิบเซนยี่สิบเซนและท้ายสุดตรงหนึ่งเมตรก็ไม่จมเพราะว่าเรือมันยกไปแล้ว เพราะเรือกราบเรือสูงจากน้ำทะเลเพียงหนึ่งเมตรแต่สามารถโต้คลื่นที่สูงสองเมตรได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของ ของเรือกอและที่เขาสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณครับ แต่พักหลังเรือกอและก็ความนิยมก็น้อยลงเช่น มีการเอาไปแข่งเรือพอแข่งเรือปั๊บถ้าเรือเชิดสูงท้ายสูงก็แพ้เพื่อน เรือกอและจึงเพรียวจึงยาวอันที่สองก็คือว่าหลายครอบครัวออกเรือกอและเนี่ยต้องใช้อย่างน้อย อย่างน้อยสุดคือสามคน แต่วันนี้ก็มีพ่อลูกไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เพราะมีพ่อคนเดียวชวนแม่ไปด้วยแม่ก็ต้องดูแลบ้านเพราะเรือกอและออกคนเดียวสองคนเนี่ยไม่ได้ มันความนิยมเรือกอและจะค่อยๆ ค่อยๆคลายไป นะอันที่สามคือมีเครื่องยนต์ขึ้นมาพอมีเครื่องยนต์จากหัวสูงท้ายสูงก็ไม่ได้แล้วเครื่องยนต์ลอยอยู่สูงเลยแล้วก็ต้องใช้หางเสือจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยมันไม่วิ่งก็ต้องทำให้แบนลงนะนี่คือการกลายพันธุ์ของเรือกอและที่ค่อยๆเพี้ยนไปกลายเป็นเรือท้ายตัด ที่เรียกเรือปะตากุระนะเรือท้ายตัดนะแต่ก็เราก็ต้องอธิบายไปตามความเป็นจริงนี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบไดนามิกนะมันก็เป็นพลวัตไป
ที่หาดบ้านทอนเป็นแหล่งผลิตเรือกอและทั้งเรือจริงและเรือจำลองอันขึ้นชื่อแห่งนราธิวาส
ตอนเด็กๆสมัยอยู่อยู่โรงเรียนก็ชอบแล้วเคียงลายนี่ พอ ทำทางเคียงลายก็รับจ้างก็ประมาณสามสิบปีกว่า ตอนนั้นก็พอทำงานอยู่ตามพ่อ พอเป็นช่างเคียงลาย ตอนนั้นก็ พ่อให้ ลงสี พอเขียน แบบลงสีขาวกองแล้วก็ แบบลงสี สองลงสีกองพอถนัดลงสีก็ให้ให้เขียนสีขาวเลย เมื่อก่อนก็ มีลายสามลาย ลายไทยลายกนกและลายอินโดแต่เดี๋ยวนี้ก็ผสมผสานกัน ถ้าเราชอบดอกอะไรก็เราใส่ไปเลยเขียนไปเลย
ต่อเรือตั้งแต่อายุสิบห้าปีจนถึงปัจจุบันนี้ อ๋อพอดี พ่อ ของ ผู้ใหญ่นี่เป็น คนต่อเรือ งานต่อเรือก็บางทีก็มีออเดอร์บางทีก็เป็นคิว ถ้าถ้าพูดจริงๆก็ ทำทำงานต่อเรือก็ยังดีอยู่ ช่างต่อเรือถ้าดูวันนี้น่าจะเป็นอู่ของผู้ใหญ่อู่เดียวนะอู่ใหญ่นะ ของผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่กับลูกสองคนแล้วคนเขียนลายก็ มีคนเดียว ผู้ใหญ่คิดว่าเด็กที่ ถ้าถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ตระกูลของผู้ใหญ่โยมไม่ไม่ถนัด จะต่อเรือใหญ่เรือประมง แล้วผู้ใหญ่คิดว่าเด็กที่อยู่ว่างๆ คิดว่าจะให้ตังกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ทำเรือก็และจำลองเรือจำลองต้องมีอยู่ตลอดไป
คนแถวๆนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็อาชีพก็คือทำ ทำประมง แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงมรสุมเรือลำใหญ่เนี่ยไม่สามารถออกหา ปลาได้ ก็คือ ลมมันแรงแล้วก็คลื่นมันสูงไงก็เลยขาดรายได้ช่วงมรสุมก็เลยคิด คิดว่าจะ ทำยังไงเพื่อจะได้ รายรับรายจ่ายก็คือก็เลยคิดทำเรือกอและจำลองขนาด ที่ พวกเด็กๆกำลังทำอยู่ เด็กๆนี้ก็คือส่วนใหญ่เขาเว้นจาก ว่างจากการเรียนนั้นไม่ไม่ได้ทำอะไร ผมก็เลยคิดว่าจะสอนเด็กๆเพื่อให้สืบทอดต่อไปแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมอัตลักษณ์ของพิถีชีวิตของชาวชาวบ้านบ้านทอนครับผม
ไม่ว่าโลกจะก้าวไปไกลแค่ไหน ความเชื่อและความผูกพันต่อประเพณีดั้งเดิมยังคงดำรงอยู่ ยามที่เรือแห่งลมหายใจของชาวบางนารา แล่นออกมาจากท่าเพื่อไปทำหน้าที่อันซื่อตรงของมัน ความเข้มแข็งสง่างามแต่อ่อนช้อย ลวดลายอันประณีตที่บรรจงวาดด้วยใจ ทำให้เรือเหล่านี้มีคุณค่าราวงานวิจิตรศิลป์ที่ล่องลอยอยู่กลางมหานทีสีคราม นอกจากจะเป็นเครื่องมือยังชีพแล้วเรือก่อและยังมีบทบาทอยู่ในประเพณีวัฒนธรรมและศาสนา วันฮารีรายอเป็นวันที่ออกจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของชาวมุสลิม ในอดีตจะมีการแข่งเรือก่อและในหมู่พี่น้องชาวประมงบริเวณอ่าวซึ่งอยู่ติดกับหาดนราทัศน์และมัสยิดกลางในปัจจุบัน แต่เมื่อการเวลาผ่านไป ประกอบกับสถานการณ์ทางสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป ประเพณีการแข่งขันเรือก่อและก็เสื่อมหายไประยะหนึ่ง จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับแรมณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงเริ่มจัดให้มีการแข่งขันเรือก่อและด้วยฝีพาย และได้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ทีมเรือที่ชนะการแข่งขันด้วย นับตั้งแต่นั้นมาประเพณีการแข่งขันเรือก่อและที่ปากแม่น้ำบางนาราเพื่อชิงถ้วยพระราชทานก็กลายเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจัดขึ้นในเดือนกันยายนของทุกปี ในแต่ละปีประชาชนล้นหลามมาเฝ้ารับเสด็จและชมการแข่งขันเรือก่อและด้วยความตื่นเต้นระทึกใจ
เรื่องการใช้เรือกอและผมว่าเป็นเสน่ห์เพราะที่อื่นไม่มีที่สำคัญคือความสวยงามในการลงสีของเรือกอและเนี่ยผมว่าเป็นเป็นสุดยอดเรือของโลกที่มีความงามในเรื่องของการแต่งด้วยสีสันนะอันนี้ก็น่าสนใจที่เป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ที่ได้นำเสนอต่อชาวโลกให้รู้ว่ามาที่นี่เราจะมีเรือกอและและอยู่โซนนี้เท่านั้นนะครับ อยู่โซนตั้งแต่ชายาลงมาแน่นมากที่ปัตตานีแน่นสายบุรีนราธิวาสแล้วแล้วไปถึงกลันตันบางๆตังกนุก็บางๆเลยจากนั้นก็ไม่มีเรือกอและละนั่นคือโซนเฉพาะตรงนี้ที่ใช้เรือกอและอยู่ครับ
สายน้ำบางนาราเคลื่อนตัวไปข้างหน้า พาผู้คนออกไปหาความหวังยังท้องทะเลกว้าง วัฒนธรรมหนึ่งเลือนไป อีกประเพณีก็เคลื่อนเข้ามาแทนที่เป็นวัฏจักร การปรับตัวเข้ากับโลกใหม่แต่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ดั้งเดิมของตนไว้ได้ อาจเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้ชีวิตสามารถเดินไปข้างหน้า การมองเห็นความงามในวัฒนธรรมที่แตกต่าง ทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน